สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิพามาทดลองการเฮ็ดเห็ดนะครับ เห็ดนี่เป็นเห็ดอันนี้นะครับ เห็ดขอนขาวนะครับ ที่เฮาจะทดลองเฮ็ดใส่กับขอนไม้นะครับ เพราะว่าได้เบิ่งนำ YouTube ที่เพิ่นแสดงไว้นะครับ ที่เพิ่นถ่ายทอดไว้ ว่าเฮ็ดแล้วเห็ดมันออกดีนะครับ คือเฮาก็บ่ทันได้กล้าการันตีว่ามันออกดีบ่ ถ้าบ่ได้เฮ็ดด้วยตนเองนะครับ ก็สิบ่ฮู้นะครับ มาครับ ผมสิพามาทดลองเฮ็ดนะครับ อันนี้คือขอนไม้นะครับ ขอนไม้นี่เป็นขอนไม้ ไม้ม่วงนะครับ นี่นะครับ ขอนไม้ม่วงก็ได้นะครับ หรือว่าขอนไม้อีกชนิดหนึ่ง นำนาเฮาก็เอิ้นว่าขอนไม้เหลื่อมนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นชื่อว่าจั่งใดนะครับ ผมได้มาทำการเจาะรูไว้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เจาะรูไว้นี่คือระยะห่างของรูนะครับ ระยะห่างของรู ผมมาเจาะไว้นะครับ เชื้อเห็ดที่เฮาใส่นะครับ จะต้องเดินเต็มที่นะครับ นี่นะครับ เห็ดของเฮาเดินเต็มที่แล้ว เบิ่งเอานะครับ นะครับ แล้วเฮามาเคลียร์นะครับ มาเฮ็ด เพื่อให้หยอดลงหลุมง่ายนะครับ หลังจากที่เฮาเคลียร์เชื้อเคลียร์หยังแล้วนะครับ เฮาก็สิมาหยอดลงหลุมนะครับ ดูนี่ครับ ที่มีพนักงานเพิ่นหยอดให้เฮาเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ ค่อยๆ เคลียร์เชื้อลงไปนะครับ เบิ่งใกล้ๆ นะครับ เคลียร์เชื้อลงหลุมนะครับ ค่อยเคลียร์แล้วเฮาเอาไม้ยัดลงไปนะครับ ใส่จนเต็มเลยนะครับ นี่ครับ เต็มรูพอวอนะครับ 10 ปากว่าบ่ท่อตาเห็นครับพี่น้อง 10 ตาเห็นบ่ท่อสองมือคลำ สองมือคลำบ่ท่อลงมือทำครับ นี่คืออยากฮู้ว่าผลลัพธ์มันเกิดจั่งใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะเฮ็ดนะครับ หลังจากที่หยอดเชื้อแล้วนะครับ เฮาสิใส่เนี่ยครับ ขี้เลื่อยหรือขี้สวรรค์นะครับ ในการปิดรูปิดช่องนะครับ คอยปิดอุดไว้ครับ อุดไว้ไปเรื่อยๆ นะครับ เอาไม้ยัดลงนำครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ผลลัพธ์สิออกมาจั่งใดนะครับ ยังบ่ทันได้ฮู้นะครับ ฮู้แต่ว่าทดลองเบิ่งก่อนนะครับ ถ้าได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดตอนเปิดตาดอกนะครับ ถ้ามันออกดอกนะครับ มันสิจริงบ่นะครับ ที่เฮ็ดเห็ดในขอนขาวในไม้ ขอนไม้มันสิเกิดดีบ่นะครับ หลังจากที่เฮาอุดแล้วนะครับ ก็สิใส่ปูนนะครับ ตัวนี้เป็นปูนโปสเตอร์ครับ ปูนยิปซัม หรือว่าเฮาสิใส่ปูนซีเมนต์ธรรมดาอุดก็ได้นะครับ อุดไว้เพื่อบ่ให้แมลงนะครับ เข้าไปเจาะนะครับ อุดแน่นๆครับ เวลาเฮาอุด เฮาสิอุดแน่นๆเลยนะครับ ยัดลงไปนะครับ นี่นะครับ สำหรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เฮาจะมา หลังจากนั้นนะครับ เฮาจะมาตั้งนะครับ ตั้งเรียงไว้ บ่มเชื้อไว้นะครับ จนกว่าเชื้อจะเดินนะครับ เดินออกมาเต็มที่ แล้วเฮาจึงจะหดน้ำนะครับ เพื่อให้มันเกิดดอกนะครับ ตอนนี้เฮาก็พักไว้ซะก่อนนะครับ ตั้งไว้ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะถ่ายทอด ถ่ายตอน สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะถ่ายตอนที่เปิดตาดอกนะครับ แล้วก็เชื้อเห็ดเดินเต็มที่แล้ว มันสิออกหน่อยออกหลาย ออกจริงหรือบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามกันนะครับ ช่องข้าวหมากกล้า ทีวีอีสาน ขอบคุณครับ